อ่าเต็มที่เต็มที่วิดีโอวิดีโอ
เหนื่อย
เห็นนะ
เหนื่อย
อ๋อ อันนี้ไปถ่ายรถบัสบัสสี่ใช่ไหมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับเดี๋ยวเจอกันจะลงลงใน Facebook บูขับนะครับ
ใครเป็นสมาชิกบูขับบ้าง
สมาชิก Facebook บูขับนะครับ
ใครเป็นสมาชิกบูขับ
Facebook อื่นไม่ลง Facebook อื่นไม่ลง
มันลงไม่ได้
ลงไม่ได้ อันนี้เฉพาะเฉพาะสมาชิก
ครับ secret
เขา secret เหมือนโป้งโป้งชื่นทัวร์เลย ไม่ได้ โอเค จะไปได้รับไป
ไปไหนพี่
<laughs> หมดหรือยัง
เออ